ครับนกไก่นา พอดีขับรถไปดีๆนะครับ รถก็ได้ทำการชนมันนะ มันบินมาชนรถครับ มันก็เลยตายครับผมก็เลย ว่า จะเอาทิ้งก็เสียดายนะครับ ก็เลยต้องเอามาทำ เพื่อมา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 ผัดยี่หร่า นกไก่นา ฤดูนี้ มันก็จะมันๆหน่อยนะครับ เนื้อมันก็กรอบๆเราได้ทำการชำแหละเรียบร้อยแล้ว ผมกินคนเดียวก็ ประมาณนี้นะครับ ไก่นา หัวมันนี่นะครับ เราก็จะทำการทิ้งไป กระดูกกรอบมากครับท่านผู้ชม กรอบแบบ น่าอัศจรรย์รอหันเลยครับ มิ้นเหลืองเราก็ใส่ไป ลาบไปด้วยเลยนะครับ มากครับอันนี้ก็จะเป็นพริกแกง ซึ่งเราตำผสมกระวานด้วยนะ เครื่องเทศเครื่องสูตรเราอยู่ในนี่เพียบเลย หอมมาก อุ้ยหอม นะครับ คั่วแห้งๆ ไทยดำเม็ดพริกไทยอ่อน ใส่ลงเข้าไปเลย แล้วเราก็จะได้ลาบผสมกันเข้าไป นะสับให้ละเอียดขนาดนี้เลยนะครับ เอาครับเตรียมภาชนะมา อือหือใส่ภาชนะลงไป ครับอันนี้ก็ภาชนะที่เราเตรียมไว้มีนกสับ ขมิ้น สับนกไก่นาสับละเอียดใส่ขมิ้น เม็ดพริกไทยดำ เม็ดพริกไทยเขียว อันนี้กระวาน เราก็เอามาสับละเอียดเลยนะฮะ อันนี้ก็ใบยี่หร่าใบมะกรูดแค่นี้นะ นะครับใส่น้ำมันพืชลงไปนะ แล้วเราก็เอานกเข้าไปคั่ว ลงก็เลย ใช้เป็นผงขมิ้นนะจะอร่อย ใส่กระวานที่เราสับละเอียดลงไป วันนี้เป็นพริกแกงที่เราใส่กระวานนะครับ ไว้นะครับ เราไปคั่วด้วยกัน พริกแกงที่มีเครื่องเทศที่ซึ่งตำใส่กระวานด้วย ขอบคุณในการถ่ายทำด้วยยูทูบเบอร์น้องไอ้น้องเนยนะครับ ลงไปนะสูตรของเรา สูตรทางร้านเราเองคั่วคั่วคั่วให้แห้ง เว้ยหอมมากเลยอ่ะ หอมกระวานมากครับ ใบมะกรูดลงไปที่หั่นละเอียดละเอียดนะครับ ใส่ลงไปใบมะกรูด อันนี้ใบกะเพราควายหรือใบยี่หร่านั่นเองครับ ใส่ลงไป แห้งๆฝอย นะครับ โอ้โห สวยหรูเลยเนี่ย ไม่ธรรมดา ได้กินของดีแล้ววันนี้ แล้วครับ จานนี้ถ้าเกิดผมมีวัตถุดิบผมจะขายอยู่ประมาณสองร้อยนะครับ สองร้อยนี่อย่างคุ้มเลยฮะ เพราะวัตถุดิบแพงมาก นกไก่นา ผัดใบยี่หร่าใส่กระวาน สูตรสไตล์ออกจากคล้ายๆเมืองจันทบุรีนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ มันต้องกินคู่กับ วิสกี้ นี่ดูหน้าตาก่อน นี่นะกระวานจากเมืองจันทร์ มันจะมีกลิ่นผสมผสาน ออกแนวลูกครึ่งลูกครึ่งของจันทบุรีแล้วก็ของ จังหวัดตราดของแสนตุ้งนะครับ ออกมาแบบ ลูกครึ่งลูกครึ่ง แล้วก็จะแกงเหมือนคล้ายๆประมาณแถวแถวบางละมุงหนองปือนะฮะ ผมก็ไปแกะรายละเอียดมาให้หมดเลย อืม โคตรฟินเลยนกไก่นา ไม่เคยกินตรงไหนแบบ ไม่ได้กินมานานแล้ว เนาะ อืม อืม สุดยอด สุดยอดแบบลงตัวฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ